สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมัดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพ่อพี่น้องจ้าวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้าพี่น้องเนื้อเปื่อยอันเฮ็ดจาก อันนี้จ้ะพี่น้อง ขาลายจ้ะเนื้อขาลายมันต้มไปเปื่อยแล้วจ้ะเนื้อขาลายเป็นกิโลจ้ะพี่น้องร่วมกับเนื้อเปื่อยอีก กิโลกับเส้นอีกเป็นประมาณ2กิโลจ้ะพี่น้องชามยักษ์เลยค่ะแล้วก็มีแคบหมูมันเพิ่งทอดเสร็จพี่น้อง ให้เสร็จใหม่ๆผักมีโหระพามีผักสลัดมีกะปิมีพริกสดแล้วก็มีอัลฟัลฟ่าเอามากินแทนถั่วงอกจ้ะพี่น้องมาจ้ะ คุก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 เบิ่ง มันเอาเส้นอันนี้พี่น้องใส่พริกราดมาด้วยนี่เนาะ ชิมเนื้อเลย เนื้อขาลายเปื่อยแซ่บแซ่บ ปรุงรสมาเรียบร้อย ซิมขาลายก่อนจ้ะ แซ่บนัวแห้ง นี่จ้ะพี่น้อง น้ำมันเอาน้ำต้มเนื้อมาพร้อมใส่เข้าไป แซ่บค่ะ ก็สิกินเลยนะพี่น้องเด้อ มาม่า3ห่อเลยพี่น้อง เนื้อเปื่อย แคบหมูพี่น้อง กะปิ กับพริกสดพี่น้อง เข้ากันเข้ากัน รสชาติได้ครับ มึงเสียเบิ่งอันนี้ ขาไล่พี่น้องไปเปื่อยเลย กินข้าวเหนียวจ้ะ ครับ เนื้อขาลาย ผัก พริกกะปิ ครับ กินเหมือนบ่เหมือนเดี๋ยวจะว่ากันนะพี่น้อง อิ่มกับเศร้าจ้ะ คุกคุก ฟินอะ เอ็นพี่น้อง เอ็นแก้ว ตะเกียบ มันก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจอะพี่น้องพ่อแม่ พี่น้องจ๋าผู้ที่เขามาให้กำลังใจเนาะ บางคนก็ เขามาด้วยความ เอ็นดูเฮา ชอบในความเป็นเฮาบางคนเขามากะเพื่ออยากตำหนิ อยากด่า อยากก่อกวนมีหลายรูปแบบจากช่องเวิน แต่ว่ามันก็ขอบคุณเหมือนทุกคนจากที่เขามาจังได๋ก็มีส่วนร่วม แต่ว่าผู้ที่เพิ่นเขามาให้กำลังใจมันก็ดีใจหลายจ้ะ ผู้ใดมอบพลังรักให้ เขาก็มอบคืนให้นะพี่น้อง มันฮ้อนเหือแตกเผ็ด ฮ้อนฮ้อน บางคนก็ด่ามันด้วยความรุนแรงคำบ่สุภาพพี่น้อง คำแรงๆด่าฮอดไอ้แมวจ้ะ แล้วก็กับอันที่ว่ากินกุ้งอะพี่น้องมันเศร้ากินบ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> อีดีบอกคือซะคันผู้ใดเบื่อน่ะ อันนี้มันบ่ว่าจ้ะคันบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเลื่อนผ่านไปก่อนเวลามันกินของอื่นค่อยเข้ามาให้กำลังใจมันก็ได้ แต่ว่ามันเศร้ากินกุ้งมันเศร้าบ่ได้จ้ะมันมัก อีหลี เข้ากันแคบหมู อย่างอื่นไม่เยอะแยะทำไมไม่กิน มันบ่อยากไหมพี่น้องกินมันก็บ่แซ่บ มันแสดงออกมา ถ่ายทอดออกมาได้บ่ดีนะ ว้า คัก มันออกกำลังกายทุกมื้อพี่น้อง พอพี่น้องถามมันว่าทำไมกินเท่าไหร่ทำไมไม่อ้วนเคยอ้วนไหมเคย นับแปะ50พื้นพี่น้องก่อน มันเป็นคนเตี้ยพี่น้อง50นี่คือว่าอ้วนคักเลย สำหรับ Wern นะสำหรับคนเตี้ยคนเตี้ยคือ Wern เนี่ยแหละตัว Wern เองเนี่ยไม่ได้ว่าผู้อื่น มันก็เริ่มลดแต่เมื่อเจ้า ลดจน แบบว่า ลีนไขมันนะแม่ ก่อนที่มันสิมากินคักๆแบบนี้ดิ มันก็ลีนออกก่อนจ้ะจนว่าไขมันมันเป็นจอยๆเลยนะจนมันจอยแบบแปลว่ามีไขมันเลยนะจ้ะ นั่นล่ะแล้วมันค่อยมาเริ่มกินแล้วมันก็ควบคู่กับออกกำลังกายจ้ะพี่น้องแล้วเขาเด็กๆมันบ่กินยามเด็กจ้ะยามแลงมันกินบ่กิน แต่ว่าเด็กๆมันบ่กินแต่ก่อนมันกินเด็กๆนะ ถ้ามีเวลาก็ ออกยามใดก็ได้พี่น้อง30นาที40นาทีชั่วโมงนึงทั้งดีแล้วแต่สะดวกไปสะดวกมัน นั่นแหละจ้ะ กินแต่ดิบๆตัวจนเหลืองโน่นนี่นั่นอ่ะ ไม่ได้ว่าจ้ะความคิดไผความคิดมันความคิดเห็นไผความคิดเห็นมัน แล้วคนมาสิบอกว่า คนที่ด่าว่าเราไม่ได้สะท้อนตัวเฮาพี่น้องมันสะท้อนคนที่เขาเว้าจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ มันก็เลยสบายใจขึ้นมาแน่หน่อยนึง <laughs> เนื้อไหม เปื่อยดีเดี๋ยว ถ้ามันอิ่มมันก็สิไปพี่น้อง คือบ่เอามือเด้ มันขึ้นคนกระดาเป็นคักจ้ะ มันได้อ่านคอมเมนต์แล้วมันนั่งเฝ้าเนื้อ อย่านอนหลับไปพี่น้อง พอตุนหอดตี 2ตี 3พุ่นน่ะ ก็เลยไปอ่านคอมเมนต์จ้ะ บางคนก็ด่าด้วยความดูถูก เหยียดเฮา บางคนก็ให้กำลังใจ เวลามีคนให้กำลังใจเฮาบ่ดีใจบ่ดีใจจ้ะ บ่ว่าแต่เหมือนทุกคนเป็น เออพี่น้องร้อยพ่อพันแม่จ้ะ เขาทำงานเขาอยากได้เงินเขาก็อดเอาจ้ะ อดเอาอดให้คน ดูถูกเราว่าให้เฮา น้อง กินบ่หมดอิ่ม มันกินบ่เก่งจ้ะอีบ่ซื้อแนวมื้อนี้ กินหลายบ่ก็กินหลายเติบมันน่ะ สิไปแล้วจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อิ่มอีพี่น้อง นั่นล่ะเรื่องความอ้วนน่ะตอนแรกตั้งใจว่าสิเว้าฟังพี่น้อง มื้อนี้เป็นบ่ค่อยมีอารมณ์ปานใดจ้ะพี่น้อง เว้าตามความเป็นจริงเลย มันว่าสิบ่เฮ็ดคลิป แต่ว่ามันบ่ได้ตุ๋นเนื้อไว้แล้วจ้ะ เมื่อคืนเนี่ย มันก็เลยต้องเฮ็ด มันเป็นความรู้สึกอะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ มีคนหนึ่งเขามาก่อกวนช่อง มันสิก่อกวนประจำเลย ไพโบล่าพี่น้อง มันบ่แม่นหมอเด้อเจ้า คันเจ้าเป็นไพโบล่าไปหม่องอื่น บ่ต้องเข้ามาคอมเมนต์แบบให้คนอื่นปวดหัวนำจ้ะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวด่า เดี๋ยวชม เดี๋ยวแบบเว้า เอา ไม่ใช่ว่าคนติอะไรเราจะไม่ฟัง คนติน่ะฟังอะพี่น้อง แต่ว่ามันมาแบบติแบบอิหยังเด้ ก่อกวนน่ะ เข้าใจบ่พี่น้อง นั่นล่ะ เหมือนกับ โอ้ มันคิดว่าเราเป็นไพโบล่าพี่น้อง แต่ละมื้อมาอารมณ์บ่คือกัน เราควรสิไปหาหมอกินยาจ้ะ <laughs> อีหลี ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง มันไปแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้ะ